ในความเคารพครับ
เรียนวัดครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กับผมนายนะครับครอบครัวของนางสาวสายชนฉั่วเม้งฮะ
มอบถุงยังชีพพระราชทานนะครับ โดยท่านประธานจะ อยู่ตรงมอบ
เอามองกล้องครับ
ครับและลำดับถัดไปนะขออนุญาตเรียนเชิญทาง และคณะเชิญท่านนายก
แล้วก็ต้องต้องดัง
ไทยจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะที่วันนี้มาดำเนินการในส่วนของ
แล้วตอนที่เกิดเหตุนี่ไปอยู่ที่ไหน เป็นช่วงบ่ายลมมันแรงด้วยครับ มันก็ไปไวอะ ของเยอะไหมตู้เย็นทีวีอะไรพวกนี้ ตอนนี้ถือว่า
แล้วยังสร้างในที่เดิมไหมคะจะสร้างที่เดิม
แล้วท่านท่านนายก
ได้แค่นั้นใช่ไหม
คือพ่อแม่ลูก อำเภอพน
ถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัด